สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งเวลาของนาฬิกาเรือนนี้นะครับ นาฬิกา QQ นะครับ UP08 by Citizen นะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับ กดที่ปุ่มด้านบนขวาค้างไว้นะครับ แล้วมันจะกระพริบแบบนี้นะครับ ให้เราใช้ปุ่มด้านล่างนะครับ ให้มันเป็นเลข0นะครับ แล้วก็กดด้านบนนะครับ ตรงนี้เป็นนาทีนะครับ ตอนนี้เวลา 9:52 นะครับ 9:52 เราก็กดไปที่ 52 นั่นเอง กดไปทีละครั้งเลยครับผม 52 แล้วก็กดปุ่มบนเปลี่ยนชั่วโมงนะครับ 9:52 โอเค อันนี้ปี อันนี้เดือนนะครับ วันที่ แล้วก็รูปแบบ เมื่อตั้งค่าเสร็จทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดปุ่ม ด้านบนซ้ายค้างไว้นะครับ จะสังเกตได้ว่า เข็มวินะครับ หมุนไปแบบนี้นะครับ พร้อมเข็มนาทีและก็ชั่วโมง แต่เดี๋ยวพอถึงเวลา 9:53 นะครับ มันก็จะหยุดเองอัตโนมัตินะครับ โอเค ไปรอกันเลยนะครับผม นาฬิกาเรือนนี้นะครับเป็น QQ Radio Control นะครับ ใช้ นะพลังงานแสงนะครับ Solar Mate นะครับ ตัวเรือนเนี่ยทำจากพลาสติกนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสเตนเลสนะครับ สายมันจะเป็นสเตนเลส การใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ ปรับสายได้นะครับ ปรับสายได้อะไรได้ ครับ อันนี้คือระหว่างรอนะครับ ระหว่างรอ เดี๋ยวมันไปถึงนะ 953 ตรงนี้นะครับ มันก็ 953 ตรงนี้มันก็จะหยุดเองนะครับผม รออีกแป๊บนึงเพื่อจบคลิปนะครับ รอนิดนึงนะครับ รอนิดนึง ตอนนี้ 54 มันจะไปอยู่ตรงนี้นะครับ ปึ๊ก ตอนนี้มันหยุดแล้วนะครับผม ใครชอบแบบนี้ก็บอกได้นะครับ เดี๋ยว ขอใส่ก่อน อุ้ย ขอใส่ก่อน เวลาตรงนั้นขอใส่ก่อน นี่ประมาณนั้นเลยครับทุกคน